ช่องของเราเป็นช่องที่นำเสนอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และความสุขในความทรงจำกับศิลปินดาราที่ท่านชื่นชอบ หากถูกใจในการนำเสนอช่องของเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ
คู่คุณเจเจ
ค่ะ
คุณเอมี่
คือตอนเด็กๆ คือเรียกว่าเกลียดกันเลยก็ได้แบบไม่รักกันเลย คือแบบอยู่ด้วยกันทีไรก็จะทะเลาะกันทุกที
อืม
ทีนี้น้องเนี่ยเขาก็จะเรียนเทควันโดตอนเด็กๆ
ค่ะ
อืม
พอทะเลาะกันทีเขาก็จะแบบ side kick เราเตะอะไรเราเป็น
ใส่ปุ๊บ ไปเลย
อ๋อ
เราก็ทำอะไรไม่ได้เราก็จะใช้วิธีดึงดึงผม
จิกปุ๊บ
เขาเรียกจิกหัวแล้วค่ะตอนนั้น
เออจิก
จิกผม
เขาเรียกจิกหัวค่ะ
เออกัดไปอะไรอย่างงี้ทีนี้มีอยู่วันหนึงกัด
กัดด้วยเหรอคะ
มีมีกัดด้วย
ก็เราไม่สามารถสู้ได้
กัดตรงไหนอะคะ
เขามีทุกอย่าง
กัดอะไรอะไรที่คว้าได้เราก็กัดไปก่อน
เออคู่นี้เขาก็ตีกันนะตอนเด็กๆไม่เบาอ่ะคู่นี้นะคะ
อ่า ไม่เบาไม่เบาคู่นี้อ่ะคู่นี้นะครับวีรกรรมแสบๆอะไรมีไหมฮะ
คือตอนเด็กๆเนี่ยคือผมอะอยากจะมีพี่ชายมาตลอด
ค่ะ
ครับ
แล้วเพราะว่าผมจะเป็นคนชอบไปกวนชาวบ้านคนอื่น ชอบไปกวนคนอื่นอ่ะแล้วต้องมีอยากมีพี่ชายมาช่วยปกป้องเราไง
ค่ะ
อืม
อ๋อ
คือเหมือนจะไปต่อยก็ต้องมีพี่ชายพาไปด้วยเหมือนช่วยเรา
หืม คือพูดง่ายๆว่าต่อยสู้เขาไม่ได้ว่างั้นเถอะอ่าอ่าอ่า
ใช่ แล้วเขาก็เป็นลูกคนเดียว
ผมก็ต่อยแทนตลอด
เออเหรอ
เหรอ
ครับผมก็เขามีเรื่องกับใครผมก็จะ
ก็คือไปไหนคือสมมุติว่าไปมีเรื่องกับใครนี่พี่ชายคนนี้ก็จะไปดูแลน้องตลอด
ครับ
ถูกครับ
แล้วเรื่องเล่นกันล่ะคะ
เออ
คือเขาจะมาที่บ้านผม
ค่ะ
แล้วก็เราแบบ ไม่มีใครอยู่พ่อแม่ไม่อยู่น้องสาวผมก็ไม่อยู่
ครับ
ค่ะ
ผมก็อยากกินไอติม แต่ว่าไม่มีเงินก็เลยทำไงนะ
ค่ะ เออ
ไปทุบกระปุกที่มันเป็นได้ครับ
อ่า
ค่ะ
ใหญ่ๆอ่ะแม่ผมแบบสะสมไปให้ผมเก็บตังค์นู่นนี่มา
อ่า
เจ็ดแปดปีอะครับ
ใครเป็นคนทุบคะคุณอเล็กคุณอเล็กซ์หรือว่าคุณ
เราก็เลยทุบซะเลยครับ ผมบอกให้เขาจัดการทุบเลยครับ
อ๋อ
อ๋อ
คือคือผมเนี่ยเป็นคนต้นคิดไอเดีย
ครับอืม
แล้วก็น้องจัดการ เวลาโดนตีน้องโดนไปอย่างนี้
คือเขาจะเป็นหัวหน้าความคิดเรื่องเร็วๆเนี่ยให้ผม เขาจะบอกเฮ้ย
เออเดี๋ยว ชอบไอ้ไอ้ความคิดพวกนี้นี่ส่วนใหญ่อเล็กซ์เป็นคนคิดเหรอฮะ
คนนี้เป็นคนคิดครับ
เขาเชื่อฟังผมตลอดครับน้องคนนี้
เนี่ยอ่านแล้วก็
อ๋อ
น่า
เชื่อฟัง
แล้วสเตฟานเป็น
รักมากครับ
กันด้วย
คนทำ
ผมก็ทำ
ทำทำ
โอ้โหเออ
ทำครับแล้วก็
แล้วไงคะแล้วผลเป็นไง
เราแบกตังค์ใส่เสื้อ
อ่ะ
เป็นเหรียญห้าเหรียญเหรียญห้าใหญ่ๆ สมัยก่อนนะครับ
ค่ะ
ครับครับ
เหรียญบาทใหญ่ๆเราโหแบกไปทั้งหมดแล้วไปเหมาไอติมตัดๆนะครับ
อืมอืมอืม
ไอติมกะทิอะไรพวก
เต็มรถ
อ่าอ่า
เนี้ยอย่างนั้นนะครับอร่อยนะครับ
อ่าอร่อย
ไอติมตัด
เหมาทั้งคันเลยขอกับน้ำแข็งน้ำแข็ง
ทั้งคันครับ
แห้ง
แห้งด้วยเอามาเล่นกันครับ
อืม
หลังจากที่ท่านได้รับชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วทุกท่านจะมีความสุขความอิ่มเอมใจพร้อมกับรอยยิ้มกันนะคะ.